สวัสดีครับพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ นี่ในป่าไผ่นะครับผมเนาะ มาหาหน่อไม้นะครับ นี่นะครับ หน่อไม้นะครับ นี่เลยนะครับผมเนาะ หน่อไม้นะครับ เกาหลีใต้นะครับ หน่อไม้ใหญ่นะครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ นะครับ บาดนี้ นี่เลยนะครับผมเนาะ ป่าไผ่ป่านี้บ่ค่อยมีคนเข้ามานะครับ มันหกนะครับผม อย่างหกเลยนะครับ ป่าไผ่ป่านี้ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะฟันออกนะครับ มันเลิกโพด นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ อัวๆ นะครับ เอาเข้ากระเป๋าเฮา หลายนะครับ หน่อไม้นะครับ โอ้ นะครับ หน่อไม้หลายนะครับ เบิ่งนะครับ เพีย นี่นะครับ หน่อใหญ่ขนาดนะครับ ตุปุติปีเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นไผ่นะครับ เบิ่งนะครับ ปีส่ำขานะครับ พุ้นนะครับเนาะ หน่อไม้เนาะ หลายนะครับผม เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่เนาะนะครับ เห็นว่าตุปูติปีอยู่นะครับเนาะ นี่นะครับ หน่อใหญ่นะครับ นี่ สองหน่ออยู่นี่ แล้วก็ นั่นนะครับ เถิบไปอีกนะครับ เห็นบ่นั่นนะครับเนาะ พุ้นแล้วนะครับ พู้นข้างในอีกก็มีนะครับ พุ้นล่ะนะครับเนาะ พุ้นล่ะนะครับเนาะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ นะครับ นี่แหละนะครับ ป่าไผ่เกาหลีนะครับผมเนาะ นี่นะครับ นี่หน่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวเอาหน่อนี้กันนะครับเนาะ หน่อไม้อ่อนๆ นะครับผม บ้านนี้สิบ่เกิดเป็นพุ่มนะครับ บ้านนี้สิเกิดเป็นต้นไผต้นมันเลยนะครับ บ่เกิดเป็นกอคือบ้านเฮานะครับผมเนาะ มื้อนี้ได้แล้วสามหน่อแล้วนะครับ สามหน่อนี่ก็พอแล้วว่ามื้อนี้ เลาะท่งนะครับ เลาะท่ง เลาะโคกนะครับ เลาะป่านะครับ ในประเทศเกาหลีใต้นะครับผมเนาะ จากผมนะครับ ไอ้หนุ่มเมืองพลนะครับ คนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ วิถีนะครับ คนอีสานในเกาหลีใต้นะครับ วันหยุดเฮากะนี่แหละ หาอยู่หากินพี่น้องเฮานะครับผมเนาะ นี่เป็นป่าไผ่นะครับ นี่นะครับ หกนะครับ ป่าไผ่ป่านี่หกนะครับ นี่มีแต่ต้นใหญ่ๆ นะครับผมเนาะ บ่ค่อยมีคนเข้านะครับ ป่านี่นะครับ นี่ ผมแกะออกนะครับ คนบ่ค่อยเข้ามานะครับ มานี่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ สะออนนะครับผมเนาะ นี่นะครับ วันหยุดนะครับ บ่มาหาปลาหาปูก็มาหานี่แหละครับ หน่อมงหน่อไม้นะครับผมเนาะ วันหยุดนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ผมอยู่กึ่งเกาะนะครับ ตัวนี้เนาะ หม่องนี้มันสิเป็นคลองน้ำล้อมรอบนะครับ ที่รอบเกาะนี่ก็สิประมาณ 3 กิโลนะครับ 2 โลกว่า 3 กิโลนะครับ รอบเกาะที่ผมอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นเกาะนะครับ นี่เลยนะครับผมเนาะ ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ นี่นะครับ ได้สามหน่อแล้วนะครับมื้อนี้เนาะ นี่เลยนะครับ เบิ่งนะครับ นี่สามหน่อแล้วนะครับ สิเต็มกระเป๋าแล้วนะครับเนาะ เนี่ยครับ กระเป๋าดิกกี้นะครับผม กระเป๋าสารพัดนึกนะครับ อยากหาปลาก็ได้หาปลานะครับ กระเป๋าผมนี่มีเครื่องมือหากินครบนะครับ เทิงเบ็ด เทิงฉมวก เทิงมีดนะครับ นี่นะครับ ต้นนะครับ ต้นไผ่นะครับ หลายนะครับผมเนาะ ผมบอกเลยว่าหลายดีนะครับ เอาจักสามหรือสี่ดีเนาะมื้อนี้เนาะ เอาอันนี้จักเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวอันนี้ให้กลับนะครับเนาะ นี่เลยนะครับผมเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ สะออนนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ละนะครับ นะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดนะครับผม นี่อ่อนๆ นะครับ ไม้ไผ่อ่อนๆ เลยนะครับนี่ นี่นะครับ วันหยุดนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 2 พฤษภานะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ นี่ครับ ผมได้สามสี่หน่อแล้วนะครับผมเนาะ นี่หน่อที่สี่แล้วมั้ง หน่อที่สี่แล้ว นี่เลยนะครับ โอ้ หลายนะครับ ผมบ่เอาไปหมดดอกนะครับเนาะ มื้อนี้เอาไปพอได้กินก็พอนะครับ ถ้ามันอยู่บ้านเฮานี่นะครับ ผมบอกเลยว่าเอาไปขายนะครับ เพราะว่าหลายซะเหลือเกินนะครับผมเนาะ ป่านี่คนบ่ค่อยเข้านะครับ คนบ่รู้จักนะครับผมเนาะ นี่มันอยู่กลางเกาะนะครับ เกาะนี่นะครับ นี่เกาะน้อยๆ นะครับ เกาะบ่ใหญ่นะครับ มีบ้านคนหกเจ็ดหลังคานะครับ แต่ว่าพื้นที่มันแฮ่งหลายนะครับผมเนาะ รอบๆ นี่ประมาณ 3 กิโลนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห นะครับ อ่อนดีขนาดนะครับเนาะ นี่เต็มแล้วนะครับ เต็มกระเป๋าผมแล้วนะครับ พอแล้วพี่น้องมื้อนี้ สามหน่อบ่ สี่หน่อนะครับนี่ สี่หน่อแล้วนะครับเนาะ พอแล้วนะครับมื้อนี้ เอาละนะครับ บ่เอาไปหลายดอกนะครับ พอแล้วนะครับ หลายนะครับ ผมบอกเลยว่าหลายนะครับนี่ พู้นนะครับ ข้างในก็มีนะครับ ทางนี้ก็มีนะครับผมพี่ เห็นบ่ หลายนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ บ้านนี้ แมกไม้นานาชนิดนะครับเนาะ นู่นนะครับ หลายนะครับผม อู้ นะครับ สะออนนะครับผม เอาแค่นี้แหละนะครับเนาะ บ่เอาอีกนะครับ พอแล้วนะครับผม นี่ครับ ผมฟันเอาแล้ว ผมปอกแล้วนะครับ สามสี่หน่อแล้วนะครับ สี่หน่อแล้วนะครับเนาะ โอเคนะครับ ผมสิออกไปแล้วเด้อนะครับเนาะ นี่แหละนะครับ วิถีคนอีสานนะครับ ในเกาหลีใต้นะครับ จากไอ้หนุ่มเมืองพลนะครับผมเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห สะออนนะครับ แมกไม้นานาพันธุ์นะครับ หลายนะครับ พู้นน่ะ นกก็หลายนะครับ โอเคนะครับผมเนาะ ประมาณนั้นละนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาออกไปแล้วนะครับ ออกไปทางไหนล่ะ นี่นะครับ เป็นป่าไผ่นะครับ นี่เลยนะครับผมเนาะ ฮกนะครับ ป่านี่ ฮกนะครับ คนบ่ค่อยเข้านะครับ คนบ่ค่อยรู้นะครับ คนบ่ค่อยเข้ามาดอกนะครับ นี่นะครับ ผมเอาหม่องที่แรกนะครับ นี่ ผมจะออกทางไหนเนาะ ออกทางไหนล่ะ นี่แหละนะครับ ป่าไผ่นะครับ มีกับระเบิดบ่นอแถวนี้นะครับ เหยียบขี้เขาซะละ <laughs> แต่ว่าคนบ่ค่อยเข้ามาดอกนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ โอ้โห นะครับ ฮกนะครับ นะครับ ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ บ้านนี้เนาะ เก็บมีดนะครับ นี่ เอาเข้ากระเป๋าไว้เลยนะครับ นี่ครับ ป่าไผ่นะครับผมเนาะ หม่องนี้เป็นเลานะครับ เป็นเลา เป็นดอนนะครับ เป็นดอนไผ่บ้านเฮานั่นแหละ นี่นะครับ ผมย่างขึ้นมา ปึ๊บ ชึบ นี่นะครับ จักรยานคู่ชีพนะครับผมเนาะ นี่ ไปไสมาไสก็มีจักรยานคันนี้แหละครับ นี่นะครับ เป็นป่าไผ่นะครับผมเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ป่าใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะ นี่นะครับ ป่าไผ่นะครับผม นี่ สิประมาณนี้แหละ ป่าไผ่นะครับ ฮกนะครับ ไปเฮานะครับ ต่อนะครับ ไปต่อนะครับ โอ้ บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยนะครับ แดดร่มลมตกนะครับผม สิ 4 โมงแลงแล้วนะครับเนาะ ขณะนี้เวลานะครับ โอ้ บ่าย 3 ครึ่งนะครับ นี่นะครับ บ่าย 3 ครึ่งนะครับผมเนาะ นี่เกาหลีออกกำลังกายนะครับ นี่นะครับ ป่าไผ่ ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ นี่แหละนะครับ โอ้ ต้นไม้สวยงามนะครับ ใบหลากสีนะครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะครับผมเนาะ สีเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เย็นดีนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ เย็นดี เย็นดีนะครับผมเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับ เย็นดี ลมว่อยๆ นะครับ พี่น้องเนาะ นี่นะครับ ต้นไม้นะครับผม โอ้ งามงาม อยากเอาไปปลูกอยู่บ้านเด้เนาะ นี่ครับ เป็นพุ่มสีแดง สีเหลือง สีเขียวนะครับผมเนาะ สลับสับเปลี่ยนสีหลากสีนะครับผม ต้นไม้นานาชนิดนะครับ นี่ครับ ป่าไผ่ที่ผมเข้าไปเอาหั้นนะครับเนาะ ป่านั่นเลยนะครับ นกเป็ดหลายนะครับ นี่นะครับ นกเป็ดน้ำบ้านเฮานั่นแหละนะ นี่ครับ หลายนะครับผม ลอยอยู่กลางน้ำพุ้นนะครับเนาะ โอเคนะครับผม สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ มื้อนี้นะครับ ได้นั่นแล้วนะครับ ได้แนวไปเฮ็ดกินแลงแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ 안녕하세요.